สบายดีท่านผู้ชม มาพบกับช่องสาวยู้บ้านนา channel คือเก่า มื้อนี้สาวยู้ก็พาท่านผู้ชมมาเลาะบ้าน บ้านหยังวะ บ้านลาดควายอีกครั้งท่านผู้ชม บ่ได้เกี่ยวข้าวบ่ ยังไปเกี่ยว สะออนเอาใส่นาปีเนาะ ถามชาวบ้านเขาเจ้า เดี๋ยวเขาเจ้าฮุบข้าวท่านผู้ชม เขาเจ้าก็จะฮุบใส่รถไถ ข้าวที่เกี่ยวแล้วเขาจะมาฮุบใส่รถไถ เอามาเบิ่งก่อน โอ้ สะออนมันงามเนาะ นาแคมบ้านบ่ได้ใส่ปุ๋ยหลาย นาแคมบ้านนี่บ่ได้เปลืองปุ๋ยเนาะ ใครแน่ ที่เหลือก็ฝุ่น
จ้างแน่ จ้างบ่
โอ้ บุก
แปดคน แปดคน
กำข้าวถี่ขนาดเลย
มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง เอาซ้ำนี่นะ แปดคนถูกเลย
สองไฮ่ทั้งนั้นอีก แต่ละปี
ได้ประมาณ 40 หรือ 50 40 50 กระสอบ
ห้าหกไฮ่ถือว่าโอเคเลย
โอ้ ถ้าบ้านเฮาก็ นาตีนบ้านมันก็คือแบบที่แพง
มาตอนนั้นข้าวพอดีสุกกำลังกลม มารอบนี้ เป็นแล้วข้าวค่ะท่านผู้ชม
นี่คืออยู่แถวนี้นะครับ ลักเสาไฟฟ้านี่บ่แล่นตามทาง ลักเสาไฟฟ้านี่แล่นเข้านะ แล้วเข้าเฮือนคนเลยงงมัน ผ่านนาเขาเจ้าบึกเข้าเฮือน เข้าเฮือนเขาเจ้าเลย แต่ว่าถ้าอยู่ไทยนี่สิแล่นตามขอบทาง อันนี้คือความอันซีนอย่างหนึ่งนะครับ
ธรรมชาติงามหลาย พอดีแล้วข้าวก่อนสงกรานต์เนาะ แล้วเก็บเกี่ยวข้าวก่อนสงกรานต์ อย่างน้ำเลยท่านผู้ชมเอ้ย มายืนอยู่นี่ละเย็น สาวยู้ก็เลยอยากยืนโดนแน่ จากแดดมา โอ้ ต้นอันนั้นก็สุกหมดเลย หมากงิ้วก็สุก ต้นอันนั้นก็มีท่านผู้ชม ต้นดอกคูณ ต้นดอกคูณก็สุกหมดเลย พาท่านผู้ชมมาเบิ่งการฮุบข้าว เก็บข้าว เขาเจ้าก็จะเก็บใส่นี่ แล้วก็จะแบก บ้านนี่ภูเขาอ้อมเลยท่านผู้ชม
อยู่บ้านนี่บ่ เอาไปปั่นแล้วเนาะ
หัวก็ต้องเฮ็ดถี่ๆเด้ กะซั่นละหมูเข้า
บ่ได้ใช้ตอกเลย ใช้ต้นเข้ามัด คือมันใช้ตอกเข้าแบบนี้ คือถ้าไทยนี่ใช้ตอกไว้เป็นพัน
ใช้ตอกมันต้องเอา
ต้อง
งัวมันยากลำบาก
อ๋อ มันยากครับ ก็คือใช้นี่แหละ ทิ่มเลยเนาะ ทิ่มเข้าไปเลย อ๋อ สบาย
แม่นแล้ว
แต่อันซีเลยนั่นคือหัวเขาเจ้าบอก
ก็ต้องเฮ็ดถี่ๆ เพราะว่าย้านหมูย้านแบ้
ม่วนบ่ได้เลยเนาะ
บ่ไหว ย้านหมูเนาะ
อ๋อ เพราะว่าหมูเขาเจ้าก็ปล่อย งัวก็ปล่อยเนาะ
งัวก็ปล่อย หมู
มันก็เลยต้องเฮ็ด
แบ้ก็ปล่อย
แบ้ก็ปล่อย
มันก็เลยต้องเฮ็ดถี่ๆไว้
เฮ็ดถี่ๆไปเลย
คักอย่างหนึ่งมันงามหน้าตีนบ้าน
คือปล่อยไปเลย
ปล่อยไปเลย
พอดีแล้วนาก่อนสงกรานต์
สะออนหาจักจั่นตัวนี้
สบายไป
บ่มีฮอดใบไม้มันก็ยังอยู่
เออ แบบนี้แหละ
เสียงจักจั่นดูกัน อันนี้คือพามาเบิ่งเป็นอู้ข้าวนะครับ เที่ยวหนึ่งเบิดบ่ครับ เที่ยวนี้เบิดบ่ แล้วอีกเที่ยวหนึ่ง
เขาเจ้าไปขายเครื่องนะท่านผู้ชม
เบิดให้เดียว อ๋อ เที่ยวละให้ แถวนี้เขาเจ้าบ่เฮ็ดข้าวเม่าบ่
บ่
ยามฝนพุ้นแหละ
อ๋อ ยามนี้บ่ได้เลย บ่เฮ็ด
เขาบ่เฮ็ด
เฮ็ด
เฮ็ด ผู้เฮ็ด ผู้เฮ็ด ผู้บ่ แต่ว่าเขาส่วนหลายเขาจะเฮ็ดช่วงเดือน 9 เดือน 10 เนาะ
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดไผเฮ็ดมันนี่บ่
เฮ็ดไว้กิน อ๋อ นึกว่าเฮ็ดขาย เฮ็ดกิน บ่ เขาบ่ได้ขาย มีแต่
อยากกินค่อยเฮ็ดกิน อ๋อ
แต่เราบ่ได้ขาย
นึกว่ามีเฮือนหนึ่งเฮ็ด แต่ว่าถ้า
บ่ บ่
เฮ็ดเลย มีสิมีเฮือนเฮ็ด
มีแต่คิดยากเลย ปีนี้เอามาเฮ็ดกินเนาะ
ข้าวเม่าอย่างเดียว
แบบนั้น
โลละ 150 60 ผู้ใด
เออ
โลหนึ่งอะ
อยู่นี่เพิ่นคือว่าละเฮ็ดกิน ข้อยก็มี เจ้าก็มี ก็เลยบ่ได้ขายแหละ
อยู่หั่นก็มี คนขี้คร้าน มันเฮ็ดยากเนาะ
นี่เบิ่งเลย โอ้ แม่นบ่
เออ อันนี้มันพอดีเมาเลย แต่อยู่หั่นเขาเจ้าเอารถไถอะนะ รถไถ
รถไถเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว แล้วก็อันนั้นเลยปั้นออกมาเป็นเม็ดเลยนั่นน่ะ
บ่ รถไถตี ครกกระเดื่องอะนะ
เออ
ใส่มอเตอร์เลย คน
เบิ่งดูข้าวเป็นตาสะออนท่านผู้ชม บนโต๊ะอนโตนอยู่ สะอ่อนเนาะหน้าปีหน้าแซงตามเสียข่าวขายข้าว
นะนี่ก็ยกเลิกนี่ก็ วานนะเอาวานตะกาแล้ว
เออ
ทำน้ำมันเพียงพอแล้วน้ำบ่แม่นน้ำ แบบน้ำธรรมชาติ
แม่นล่ะ มันมีอยู่แล้ว
เออมันมีอยู่แล้ว
ฮอดยามเอากาเราเอากาลงใส่หน้าปีต่อ
บ่
เพื่อเฮ็ดเฮือนสูงเนี่ย
แต่ที่เขานิยมอย่างนั้น
เออแม่น
แต่ที่เห็น
เพราะว่ามันจะเฮ็ดได้ทั้งล่างชั้นล่างชั้นเทิงนำเด้เวลาเขาก่ออิฐนะ
ว่าแต่มันสูงอีหลีได้
เวลาเขาก่ออิฐก่อหยังฮะ
ว่าน้ำมันท่วมอะนะ
บ่
บ่บ่
บ่ได้ท่วมนะครับแต่ว่าเขาเจ้านิยมเฮ็ด
ตะกี้แหละ
แต่ว่าคู่มือนี่เฮ็ดเฮือนต่ำแล้วเนาะเฮ็ดเฮือนดินแล้วเนาะ
เจ้าคนบ้านนี่เลยบ่ พื้นฐานบ้านนี่บ่
เป็นในบ้านอยู่นี่
เจ้าเป็นในบ้านบ้านนี่เลยบ่ โอ้อันนั้นค่อยมีไอ้เคยค่อยเรามีพี่น้องอยู่บ้านนี่แหละ เขาก็ออกไปเฮ็ดหน้าแล้วก็อยู่ทางนั้นเขาเราให้เขาดำให้เกี่ยวให้ เราชื่อยงดอก
เออนี่นา
เออเลยแม่นบ่ เออ
หมดเที่ยง เที่ยงโมงสองทีกัน
นาเราเสียหายหนึ่งได้แล้วเราให้เขาดำให้ได้
เอาบัดนี้เพื่อนแต่อยู่นี่เหรอเพื่อนอยู่บ้านนี่เหรอ
บ่เราอยู่มหาชัย
เอาย้ายไป
การมาใช้
เออ
คนบ้านนี้
เราย้ายเออแม่นเลย ไอ้เคยแล้วเบิ่เราเอาเอื้อยค่อย
คนละคนบ้านนี้ เราเกิดอยู่บ้านเรา
อืมแม่นล่ะ ค่อยละบุ้งเงินพี่น้องเราอยู่เฉย
เงินพี่น้อง
เออสีเขียวนะบ่
แถวนี้เขาเจ้าบอกเก็บหมักนิ้วเนาะเขาเจ้าปล่อยมันเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
บ่เอาเลย
บ่แล้วแล้วข้าวแล้วน้ำเขาก็เอา
อ๋อเอาแบบว่าต้องทุบเลยเหรอ
เกาะเกาะเกาะลงมาแล้วปิดเอาลงเลยมันแตกไปนะ
แตกออกมา เหลือแต่ฟิวมัน
เอาข้าวก่อนมางิ้วบ่ว่ากันมาหน่อย เฮ็ดมันบ่ปีนี้ก็
ฮะ
มันปลูกบ่
อยู่บ้านนี่เกิดมัน
อยู่มีโรงเรียนบ่บ้าน
เออ นั่นละเบิด
นี่
มีอยู่พุ่นไปเฮียนอยู่พุ่น
เอาไปเรียนบ้านคุณเบิร์ด
บ่พากัน
พัก
โรงเรียนบ้านนี้ตะกี้ เขื่อนนี่มันตัด
เออแม่นแล้วเนาะตะกี้มันเป็นบ้านเดียว
แม่นบ่อันนี้คุดใหม่
เออคุณไม้
เป็นบ้านเดียวแล้วบัดนี้เขาเจ้ามีเขื่อนแล้วมาตัดทาง
มันเรามีสองบ้านบ่
เออ มันก็คล้ายคือเป็นสองบัดนี้
บัดนี้ข้ามไปจากไหนขึ้นพ้นบ่
ขึ้นพูดก็ได้
ขึ้นพุ่นแหละ
ก็ได้
อ๋อ
เป็นจังซั่น
นึกว่ามีแถวทางข้ามไม่บ่มี
บ่มี
บอกมันมีบ่อนเดียวบ่อนค่อยพระบอกจะแวะมัน บ่นั่นแหละ
อันนั้นบ้านหยังครับ
บ้านเงินเดียวนาละควายคือเดียว
อืม
อ๋อนาละควยคือกัน
แต่มันตัดเนาะอันนี้ตัดอันนั้น
อันนั้นบ่ที่เจ้าว่าสิเข้าไปบ้านที่สอง
บ่บ้านอันนั้นบ้าน
ไปสิไปบ้าน
บ้านอัน
ตรงมา
ทะโทษกับบ้านอัน
ขอโทษ
กับบ้านเล่า
มันได้ไป
เออ
ไปละ
ยังจังน้อยก่อนว่าแวะเบิ่งสิเจ้าเกี่ยวข้าวฮุบข้าว
เอาอีหยังน่ะ
มาเล่ากับบอล เอาละบอลเกิดเล่าละ
เออนั่นล่ะ
อันนั้นเพิ่นปลูกหยังครับเนี่ย
พวกบัว
ห้างผักบัวบ่
พอปลูกอยู่พื้นเพิ่นนกไม่หยังมา
บ่มันยามฝนมัน
ใกล้บ่ เออน้ำเนาะมันหึม
มันบ่เกิดได้
บ่เอ
ยามฝนแล้วมันก็จุ่มเลยมันตาย
อ
เชื้อราอยู่ในดิน
มันต้องได้ปลูกยกสูงๆไปนั้น
ฮ้อน
น่าเจ้าเลยโอ้เนาะ สะอ่อนข้าวมากเฮา
แต่อ่อนเขาเจ้าบ่อึดน้ำเนาะแต่ก่อนอึดน้ำบ่ก่อนมีเขื่อน
มันมีเขื่อนแต่ปี82
82บ้านนี้ก็เกิดไล่เลี่ยกันบ่
บ้านเกิดก่อน
บ้านนี้เกิดก่อน
มันเป็นบ้านกระแจกกระจายอยู่พุ่นบ้านน้อย
อ๋อสมัยก่อนนี่ก็บ่อึดน้ำก็มีคือกัน
สมัยก่อนแล้วอึดไปตักอยู่พุ่นล่ะ
อ๋อก็คือได้เฮ็ดแต่นาปี
เฮ็ดนาปี
อ๋อนาแซงบ่ได้เฮ็ดบัดพอมีเขื่อนแล้วได้เฮ็ดปีสอง
สบายอย่างหนึ่งอะได้อันแบบเฮาบ่ได้ดูดน้
มีแต่คนอยู่ใกล้เขื่อนหั่นแหละเนาะใกล้น้ำอยู่แล้วเนาะ
ผู้ไก่น้ำบ่มีนาแล้ว
เออ
เออคือภาคบ้านเราหั่นนะ
อ๋อบ้านตะโทษอะไรไปเบิ่งเลยบ้านตะโทษมันนาเขื่อนแต่ว่า
อ่า
น้ำมันลงต่ำได้บัด
แม่นแม่น
อ๋อมันต่ำมันต่ำ
ทางเข้าไปข้างนั้นน่ะบ่มีเลย
ท่วมบ้าน
แห้งแล้งบัดทางนึงผัดได้นาได้น้ำได้ข้าว
มันอยู่ไกลเนี่ยเนาะ
บ้านเฮามันอยู่ที่มันคอย
เขื่อนมันไกลส่ำใดนี่
นาไก่นะ
นากายผู้
วิทย์บ้านนี่ขึ้นไปเนาะต้นเขื่อนน่ะเนาะ
นากายบ่
บ่น่าตีนเขื่อนน่ะบ้านหยังเฮาลืมเลยเออบ้านช่างแก้วตีนเขื่อนน่ะบ้านช่างแก้ว
จะไปละ
ยัง
เนี่ยไปจากเธอนี่ก็ฮอดแล้ว
เออล่องไปทำน้ำเทินนี่ก็ได้
เลาะตามนี้สุดเป๊ะเลย อย่าขึ้นบนโมก็ลอดพื้นมันก็ขึ้นไปอีกเลย
เขาให้เข้าบ่
เขาน้องพ่อเขาให้เขา
เออยันว่าเขาบ่ให้เข้า
เขาอยู่แต่ว่าเขาขอเบิ่งไทยพูดเขาอยู่แล้วนักท่องเที่ยวเขาได้แค่
เออแม่นเลย
บ้านไหนไม่อย่างก็เขื่อนเนาะ
ถ้าเฮาอยากเข้าไปเบิ่ง
ไปหากันไปปลายครัวกันหน่อยนึงก็มีท่องเที่ยวตาดท่องสู่กันเนี่ยลังไปเที่ยว
เออ มีแต่สองชู
เต็ม อยู่นี่
โอ้ยฮ้อนแม่เตี้ยพลังเต็มบอนจอดรถบ่พอ
บ่มีวันจะยอดเลย
แม่นเลยอากาศร้อนเขาไปลิ้นนะ
นี่เนาะนี่เนาะอยู่เทิงภูเขานี่เนาะนี่เด็กก็ขึ้นไป
ข้างๆข้างภูเขาเสลียง
จะไปเบิ่งเลยจะบ่มีมาจอด
นั่นล่ะ
มีบอลจอดมอไซค์
แม่นพลังคนนักท่องเที่ยว
งงว่าฝรั่งเขาบอกว่าเนาะเขาแบบ ป้าใส่เสื้อแขนสั้นหะนะเอามาอาบแดดโดยเฉพาะว่า
เขาอยากผืนั้นผิวปั๊บผิวเขา
เอามีของกินของยังของกินอยู่
โดยเฉพาะมันยิงหะนะแบบใส่เสื้อกล้ามป๊าดขี่มาใส่เสื้อแขนยาวมันยังฮ้อนพอตายเหรอ
เขามาบ้านเขามันอากาศมันเย็นพอดีอยู่เนาะ
ว่ามันจะห่างกันหลายโพด
เบื้องต้นอันนี้ก็ท่านผู้ชมออกดอกแล้วนี่ เตรียมแล้วสงกรานต์
200
ต้นคูณ
ค่ะ
ต้นคูณนะท่านผู้ชม
80
เอาโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้สาวยูก็จะขอจบคลิปเห็นคลิปสั้นๆเนาะ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งการเก็บเกี่ยวข้าวกู้ข้าวอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เนาะ แล้วก็พอดีได้มาเจอในบ้านเพิ่น เพิ่นก็แนะนำมาไปเที่ยวไปเบิ่งแต่ละบ้านเนาะท่านผู้ชม เบิ่งสาวยูกับพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง โอเค พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้สาวยูเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอขอบใจหลายๆ